ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แม่เกตุเคลื่อนไหวโผล่อวยพรวันเกิดผู้จัดการส่วนตัวของลูกสาว หลังโดนกระแสดราม่าแย่งผัวคนอื่น ปล่อยเมียหลวงนอนร้องไห้ เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งครอบครัวสำหรับครอบครัวได้หมดถ้าสดชื่น ของสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกต ที่ล่าสุดนั้นสาวเจนนี่ได้ออกมามอบของขวัญสุดหรูให้ผู้จัดการสาว ซึ่งเป็น iPad ท่ามกลางกระแสดราม่ารวยล้นฟ้า แต่ไม่ยอมใช้หนี้ ในขณะที่แม่เกตุนั้นก็ได้เคลื่อนไหวโผล่อวยพรผู้จัดการวันเกิดของลูกสาวเจนนี่ หลังเจอกระแสดราม่าแย่งผัวคนอื่น ปล่อยเมียหลวงนอนร้องไห้ ซึ่งแม่เกตุก็ได้เข้ามาอวยพรผู้จัดการส่วนตัวเจนนี่ว่า ขอพระคุ้มครอง เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ รักค่ะ